ว่าก็ได้นะครับ ได้คาบหนึ่งเวลาหนึ่งนะครับ โอ้ ได้เกือบ 200 ตัว ตัวนี้ปลาขาว งานคาราวานปลากระป๋องนะครับ ก็เลยต้องหาหม่อง ต้มยำ งานถนัดของเขาละพันเตอร์
นะครับ
ครับ งานถนัด ว่านี่หมีก็ ให้หมีขึ้นหมีก็ถอยลงคืนเว้ย ไหนวะ ครับผมพี่น้องครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับ FC เป็นที่รักทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้มันฮ้อนหลายก็เลยว่าสิมาหาลงกำนะครับ มาหาอันปลาเค้าโตใหญ่ๆ ว่าเนาะ จักสิมีบ่มีนะครับ อันพรานแบงค์นะครับ แล้วก็อันพี่น้องอันตะกรุดเครือปลวกมารื้อกำไว้ถ่านะครับ เอาไม้ขึ้น เอามาถึงเขาก็หว่านเลย ถึงว่าเตรียมกับข้าวกับน้ำไว้ บ่ทันได้เห็นเลย อยู่ทางไหนเนาะ บ่ทันได้กิน กินกับข้าวอยู่ทางไหนเนาะครับ พรานเต้ยบอกหิวข้าวเด้ หิวข้าวเด้ บ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวไปย่างหาอันคนเขามาถ่านะครับ จักอยู่ทางไหน เรียกเขาทีเต้ย ไป คุณอาเต้ย ขนมมันนั่นยายฝากมาให้บักหำน้อย โอ้ มันลี้กันอยู่นี่
น้ำลึก 30 เมตร
ยืนอุดปูดอยู่นี่ เออ ใส่เบิ่งเนี่ย โอ้ ทำอะไรกัน โอ้ ทำอะไรเนี่ย
ไม่มีปลาพูดเล่นเลย
ฮะ เอานี่ ยายฝากขนมมาให้ อ่ะ อ่ะ เอาไหมนี่ขนมนี่ เออ ไม่เอาดีแหละ เด้อ ห่วย โอ้
โน่นเดี๋ยวพี่ผมซื้อมาหวานไม่แตก
เอาพ่อใหญ่ เอา
หากินแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงปุ๋ยน่ะ
ใส่ซ่า
ไม่มีหวานอะ เอาไปก็ไม่หวาน
ครับผม นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ครับ นี่ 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 นี่นะครับ นี่ โอ้ ต้มใส่น้ำหลายๆ พอกินอยู่ เห็นว่าก็ได้นะครับ ได้คาบหนึ่งเวลาหนึ่งแหละครับ
3 กิโล
โอ้ย ได้ตั้งเกือบ 200 ตัว ตัวนี้ปลาขาว ไป ครับผม ครับ จังไดล่ะได้แล้วก็ต้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาหลายดอกครับ หาแค่พออยู่พอกินก็พอได้แซ่บนะครับอากาศมันร้อนพี่น้องช่วงนี้นะครับ หาอันลงน้ำลงท่าพอได้อันปูได้ปลามาทอดมาต้มกินนะครับ บ่ได้ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยแหละครับน้ำองค์นึงนะครับ ใส่เข้าไป พอได้สด โอ้อันนี้สุกแล้วครับ ท่าทางจะแซ่บอยู่ครับ บ่แซ่บก็ให้มันหูไปได้ครับหิวข้าวปานนี้
แซ่บก็บ่ต้องชิมเขาว่า
เอ้ยครับลองเบิ่งดูนะครับ ปลาทอดทอดปลาได้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวผมสิลองชิมจักตัวครับ
ใส่เกลืออย่างมากมันไม่เค็มวะ
ว่ามันแซ่บบ่นะครับ
ปลา
นี่
ไม่ต้องให้เข้มมาเนาะ
โอ้ย ลุกดีแท้ อะไรนักหนาล่ะ ครับพี่น้อง นี่ครับ เปียะ ก่อนสิกลับบ้านตะวันตกดิน ปื้ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดเด้อกล้อง จะตั้งได้บ่ได้ เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ สุดยอด ครับพี่ครับน้องครับ ลงมาก็มืดพอดี ค่ำพอดีนะครับ นี่นะครับ ลังน้ำมาใส่อันนั้นไปแล้วนะครับ น้ำใส่ใต้รถไปแล้วนะครับ ก็จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ พูดลิ้นรัวนะครับ กำลังใจ กำลังใจนะครับ สะดวกช่องทางใดก็เรียนเชิญนะครับ บ่ว่าสิเป็นเฟซบุ๊กกับพรานผึ้งพงทาซานปลาแดกนะครับ หรือว่าจะเป็นยูทูบกับกินเกสรป่า อยากกดฟอลโล่ไปที่ทาซานปลาแดกแฟนเพจ มื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับ